สวัสดีครับ สวัสดี FC รถอีแตนของส.เจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ทางร้านมีอีแตนมานำเสนออีกคันนะครับ เป็นอีแตน4ล้อมือ2เก็บงาน นะครับทำสีใหม่ทั้งคัน มาพร้อมกับเครื่องยนต์คูโบต้า ET 110 11 แรงนะครับ เครื่องเดิมดีแน่นนิ่ม สตาร์ทติดง่ายครับตัวนี้ เป็นรถ5เกียร์6กับเกียร์ถอยนะครับ เกียร์ดีมากครับ เกียร์ตัวนี้ เป็นเกียร์6ล้อนะฮะ ใหญ่ๆเลยนะครับ เข้าง่ายนะครับ เกียร์แน่นๆนะครับ ช่วงล่างเป็นเหล็กรางคัสซีหน้า4นะครับ สวยเดิมทั้งเส้นนะครับ แหนบบรรทุก2ชั้นนะฮะ ช่วงล่าง6น็อต นะครับ ยางบรรทุกพร้อมนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเบรก เพลานะครับ โครงสร้างไม้แข็งแรงนะฮะกระบะสวยนะครับ เราเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ นะครับท่านใดหาอีแตนไว้ใช้งาน เข้าไร่เข้าสวนขนข้าวในฤดูการเก็บเกี่ยวนี้ก็ติดต่อที่ส.เจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์ได้เลยนะครับเรามีบริการจัดส่งและสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะฮะ รถขับดีครับวิ่งดีคันนี้คล่องตัวนะครับสัดส่วนของรถก็ 1.58 เมตรนะครับกว้าง1.58 เมตรยาว3 เมตรรวมที่นั่งนะครับ เป็นรถไซส์มาตรฐานนะครับของอีแตน นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ 085-659-6501 นะครับ เราสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับเก็บเงินปลายทางได้ ยังไง add ไลน์เบอร์นี้แล้วก็โทรมาคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้คันนี้ขอบคุณมากครับ